สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง We Talk ค่ะ episode นี้จะนำเสนอเทคนิคสำคัญที่จะช่วยถนอมความรักของคุณให้ยาวนานขึ้น พร้อมที่จะพาคุณทั้งคู่ก้าวผ่านอุปสรรคและอยู่เคียงคู่กันอย่างมีความสุข พร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ช่วงนี้มีข่าวการหย่าของคนดังเยอะเลยนะคะ We Talk จึงเกิดความสนใจและไปค้นคว้า พบว่าสถิติอัตราการหย่าร้างต่อการจดทะเบียนสมรสในประเทศไทย พุ่งสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยสาเหตุหลักๆอันดับหนึ่ง คือการใช้ความรุนแรงในครอบครัว และอันดับสอง คือการนอกใจ นี่เท่ากับว่าคนที่แต่งงานจดทะเบียนสมรส ครึ่งหนึ่งจะจบด้วยการหย่าร้าง เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากๆเลยนะคะ เคยได้ยินคำกล่าวว่า คนสมัยนี้เลิกกันง่าย แล้วจะทำอย่างไรดีที่จะมีความสัมพันธ์ระยะยาวแล้วไม่จบลงด้วยการเลิกกันเหมือนเคย We Talk ไปศึกษามาให้แล้วนะคะ ดอกเตอร์แอนเดรียและคุณโจนาธาน ได้แชร์ในรายการ TEDx Square Mile ทั้งสองบอกเล่าประสบการณ์ส่วนตัว และเผยกุญแจสำคัญ สี่ ข้อ ที่จะพาความสัมพันธ์ไปสู่ความยั่งยืน โดย สี่ ข้อนี้เป็นนิสัยที่คู่รักที่ประสบความสำเร็จเขาจะทำกัน และจะเป็นรั้วประการสำคัญในการปกป้องความรักของคุณจากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ดอกเตอร์แอนเดรียและคุณโจนาธาน เป็นคู่ชีวิตกันมายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ซึ่งย้อนกลับไปตอนเริ่มแรก ทั้งสองท่านก็ประสบปัญหาชีวิตคู่ที่เกือบจะไปไม่รอดแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ปัญหานั้นก็คือปัญหาการเงินค่ะ ทั้งคู่มีไข่อยู่ในตะกร้าใบเดียว และต้องการช่วยกันทำงาน แต่มีโต๊ะทำงานเพียงแค่ตัวเดียว แล้วก็คอมพิวเตอร์แค่หนึ่งเครื่องเท่านั้น ดังนั้นต้องแย่งชิงและกดดันกัน ทั้งสองแชร์ประสบการณ์นี้ว่า ณ ช่วงเวลานั้น นอนกอดขอบเตียงแทนที่จะนอนกอดกัน และไม่สัมผัสกันแม้แต่นิ้วเท้าด้วยซ้ำ ทำให้เขานึกถึงคำพูดของไอน์สไตน์ว่า เราจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ถ้ายังคิดและทำแบบเดิม จึงเป็นที่มาของการปรับตัวและปรับทัศนคติของทั้งคู่ โดยนิสัยข้อที่หนึ่ง คือ be curious not critical อยากรู้อยากเห็นแต่ไม่ถือสา เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะคาดหวังจากคนที่เรารัก และก็ผิดหวังบ้าง การยอมรับยินดีกับความต่างของกันและกัน ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ แต่ไม่วิพากษ์วิจารณ์กันให้เจ็บช้ำน้ำใจ เพราะมันจะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างกัน นิสัยข้อที่สอง be careful not crushing ระมัดระวังและไม่ซ้ำเติม โดยธรรมชาติของมนุษย์เราจะมีสัญชาตญาณ fight or flight mode เพื่อเอาตัวรอดและมักถูกเปิดใช้เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่มีปัญหากัน เป็นการเปิดใช้แบบ auto ซึ่งเราต้องฝึกใช้นิสัยการตอบสนองเมื่อมีปัญหาหรือมีข้อโต้แย้ง เราต้องพัฒนานิสัยนี้ขึ้นมาใหม่ โดยสังเกตกันไหมคะ เวลาที่เราทะเลาะกับแฟนหรือว่าคนรักเรามักจะเผลอไปบอกเลิกเขา ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากเลิก นั่นแหละค่ะคือโปรแกรมตอบสนองอัตโนมัติของเรานะคะ โดยคุณแอนเดรียก็ได้แนะนำว่าเธอได้มีการตั้งกฎพื้นฐานเพื่อไม่ให้เราได้มีโอกาสเปิดใช้โปรแกรมตอบสนองอัตโนมัตินี้ ทั้งหมดที่คุณแอนเดรียเคยตั้งไว้ก็มีอยู่สี่ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรก เขาตกลงกันว่าจะไม่ลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายกัน จะไม่เดินเข้าบ้านด้วยความโกรธ จะไม่ขู่กันว่าจะหย่าหรือเลิก ยอมรับความจริงว่าเราจะต้องมีหงุดหงิดหรือผิดหวังในตัวกันและกันบ้างเป็นครั้งคราว ซึ่งทั้งสี่ข้อนี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถนำเอาไปเป็นตัวอย่างไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ ลองหันไปถามคนข้างๆของคุณดูก็ได้ว่า เราลองมาตั้งกฎและทำตามนี้กันดูไหม นิสัยข้อที่สาม ask don't assume เป็นการกล้าที่จะถามแบบที่ไม่คาดเดาไปก่อน ข้อนี้เกิดขึ้นบ่อยๆในความสัมพันธ์ของหลายๆคู่เลยค่ะ ไม่กล้าที่จะถาม แล้วก็เลือกที่จะเก็บเอาไว้ แล้วก็ไปปะทุทีเดียว หรือคาดเดากันไปเอง ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นตัวร้ายในการที่จะทำลายความสัมพันธ์ของคุณค่ะ หัวใจหลักของข้อนี้คือความซื่อสัตย์ การเปิดเผยเหมือนกับการเปิดใจคุยกันค่ะ ซึ่งต้องใช้ประกอบกันกับข้ออื่นๆด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ connect before you correct ทุกคนล้วนอยากเป็นคนสำคัญ เขาจะต้องรู้สึกถึงมันด้วยการแสดงออกหรือการสื่อสารของเรา เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของคนที่เรารักที่มีต่อเรา หรือการหากิจกรรมที่ทำร่วมกันจะช่วยให้พวกคุณเชื่อมโยงกันได้ง่ายมากขึ้น เช่น การเล่นกีฬาที่ชอบด้วยกัน หรืองานอดิเรกที่ทำร่วมกันแล้วมีความสุข ให้หาเวลาไปทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำค่ะ ส่วนการ correct หรือการปรับแก้ เมื่อใช้ชีวิตคู่ด้วยกันผ่านอะไรมาด้วยกันเป็นระยะเวลาประมาณนึง ก็จะเริ่มเห็นข้อที่อยากจะให้อีกฝ่ายได้ปรับปรุง ก็จะสามารถพูดคุยกันได้ บางคนอาจจะอ้างว่าก็ฉันเป็นคนแบบนี้ เธอต้องปรับตามฉัน ฉันเป็นคนใจร้อนขี้หงุดหงิด เธอก็ต้องอดทนนะ อันนี้คือทั้งไม่ connect และไม่ correct เลยนะคะ ถ้าอยากจะเข้ากันได้ดีก็ต้องค่อยๆเรียนรู้และปรับจูนเข้าหากัน ดอกเตอร์แอนเดรียและคุณโจนาธานยังบอกอีกว่า ถ้าหากเรา connect กันในบทสนทนาได้ เราก็จะ connect กันบนเตียงได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันค่ะ การฝึกฝนนิสัยทั้งสี่ข้อนี้จะเป็นเหมือนกับพลาสเตอร์ที่แปะรอยแผล รักษาฟื้นฟูความสัมพันธ์ของคนสองคนให้กลับมารักกันดีกว่าเดิม และอย่าลืมว่าไม่ใช่แค่การตามหาคนที่ใช่ แต่ต้องเป็นคนที่ใช่ให้คนรักของคุณด้วยนะคะ แชร์ให้คนที่คุณรักร่วมมือกันพัฒนาไปด้วยกัน และหวังว่าจะได้ยินข่าวดีจากพวกคุณในคอมเมนต์นะคะ พบกันใน episode ต่อไปของ We Talk ค่ะ ขอบคุณค่ะ